สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด วันนี้นะครับเราจะเอาเรื่องดีๆ เรื่องน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับแวดวงการทำธุรกิจ การบริหารต่างๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วนะครับ รบกวนนะครับผมอย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครมาที่หลังไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ฝากแชร์ ถ้าเกิดเราคิดว่าสิ่งที่เราคุยกันใน episode นี้นะครับ เป็นประโยชน์กับทุกท่านนั่นเอง โอเคนะครับ ก็อันนั้นก็คือสิ่งที่เราตั้งใจและอยากให้เกิดขึ้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร สนใจเรื่องอื่นเลยก็ตามนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้ ผมก็จะมีเรียกว่าเป็นเป็นประโยชน์กับผมมากเลยนะครับ ในการที่จะรู้ว่าใครฟังอยู่ คุณสนใจฟังเรื่องไหน เรื่องไหนที่คุณคิดว่ามีประโยชน์อะไร โอเคนะครับ สิ่งที่วันนี้นะครับเรามาคุยกันนะฮะ มาคุยกันก็คือเรื่องของการโค้ชนะครับผมนะฮะ การโค้ชเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นเรียกว่าประเด็นร้อนนะฮะของวงการการบริหารของการพัฒนาคน การเป็นหัวหน้าการเป็นผู้จัดการนะครับ หลายๆองค์กรเองเนี่ยมีการพูดถึงการโค้ชแล้วก็บอกให้คนที่เป็นผู้บริหารผู้จัดการต่างๆเนี่ยต้องมาเรียนโค้ชกันนะ ไม่แน่ใจว่า ในผู้ฟังนะครับท่านไหนนะครับที่ฟังอยู่เนาะ องค์กรมีการ เอาโค้ชมาใช้นะครับ เล่าสู่กันฟังหน่อยนะฮะเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเฮ้ยได้ทำจริงหรือเปล่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์กันมาจะขอบคุณมากเลยนะครับก็เพราะว่าจริงๆผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งใน หนึ่งในเรื่องที่คนกลับมาให้ความสำคัญเยอะมากตอนที่ผมไปเรียนการโค้ชกับทางสถาบันโค้ชไทยนะครับก็มีหลายองค์กรเนี่ยส่งมานะครับส่งพนักงานมาบางคนก็เป็นทาง เอช อาร์ นะครับพอ เอช อาร์ ก็จำเป็นต้องใช้การโค้ชกับคนที่เป็นพนักงานนะหรือบางคนก็เป็นหัวหน้าที่จะต้องไปโค้ชลูกน้องนะครับ เรื่องนี้กลายเป็นสิ่งที่แพร่หลายมากขึ้นแล้วก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นแต่สมัยก่อนอาจจะมีการพูดถึงกันน้อยนะ ก็น่าสนใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเราจะมาคุยกันใน episode นี้นะครับอ่ะ ถ้าเกิดเราถามว่าการโค้ชคืออะไรนะครับผมเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะแน่นอนการโค้ชไม่เหมือนกับการสอนงาน <laughs> นะครับคือถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้จัดการเนี่ยหรือเป็นหัวหน้าคนเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่าการสั่งงานหรือการสอนงานใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในในยุคสมัยก่อนนะครับในยุคสมัยก่อนเราอาจจะคุ้นเคยว่าคนที่ขึ้นเป็นหัวหน้าได้เนี่ยต้องทำสองอย่างนี้ให้ดีเนาะนะฮะก็คือเรื่องของการสั่งงานนะครับสั่งงานเป็นระบบสั่งงานเป็นระเบียบสั่งงานได้อย่างถูกต้องนะครับไม่ผิดพลาดอะไรซึ่งนั่นทำให้มีหลักสูตรจริงๆนะหลักสูตรว่าในเรื่องของการสั่งงาน บางทีผมก็สงสัยนะมันมันต้องมีการมีการถึงขั้นสอนเรื่องการสั่งงานด้วยเหรอแล้วก็พบว่าเอ้ยจริงๆมันมีผลอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่า เวลาเราสั่งงานใครสักคนเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจแบบที่เราต้องการนะครับแล้วก็การสั่งงานบางคนอาจจะใช้รูปแบบวิธีการที่ไม่ค่อยถูกต้องนะจนทำให้อีกฝั่งหนึ่งอาจจะรู้สึกไม่ดีได้นั่นคือสิ่งที่ทำให้หลายๆคนก็ต้องมีการฝึกเรื่องของการสั่งงานนั่นเองนะครับส่วนอีกอย่างนึงคือเรื่องของการสอนงานเพราะอะไรเพราะว่าคนเป็นหัวหน้าเองก็ต้องสอนงานลูกน้องให้ได้ใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องของว่าเอ๊ะเราสอนอย่างไรนะเพราะแต่ก่อนเราเป็นคนทำพอขึ้นเป็นหัวหน้าปุ๊บเราต้องทำเองไม่ได้แล้วเราต้องเป็นคนสอนมันก็จะเป็นการคิดอีกแบบนึงนะฮะ ถัดมามีอะไรอีกก็จะสอนเรื่องของการ feedback นะฮะการให้การให้ feedback feedback งานงานดีไม่ดีอย่างไรไปแล้วก็จะมีเรื่องของการอธิบายว่าแนวทางการ feedback เป็นยังไงบ้างนั่นคือสิ่งที่คนที่เป็นหัวหน้ามักจะได้นะครับ แต่หลังๆจะมีคำว่าโค้ชเข้ามานะครับโค้ชเนี่ยไม่เหมือนกับการสั่งไม่เหมือนกับการสอนไม่เหมือนกับการ ให้ feedback ด้วยนะครับโค้ชเนี่ยถ้าอธิบายกันแบบ หลักการเรื่อยๆนะหลักการคือโค้ชไม่ได้เป็นคนให้คำตอบนะครับกับตัว คนที่มาขอการขอโค้ชนะ โค้ชจะเป็นคนเรียกว่า ชวนคุยตั้งคำถามสำรวจ เพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับเกิดปริ้งนะฮะเกิดการตกผลึกแล้วก็เข้าใจ เฮ้ยผมเข้าใจว่าอย่างนี้ผมได้เรียนรู้ด้วยตัวเองผมสามารถ get เรื่องนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็น หลักการของการโค้ชนะครับซึ่งซึ่งเหมือน consult นะ consult จะเป็นอีกแบบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะมาเล่าให้ฟังนะครับโอเค consult เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาซึ่งก็คือ consult ก็จะเป็นคนบอกแหละนะฮะบอกบอกว่าปัญหาคืออะไร บอกว่านะเราเกิดขึ้นเรื่องนี้เพราะอะไรแล้วเราจะไปหาวิธีการแก้ไขกันนะครับอืมแต่ถ้าเป็นการสอนเนี่ยสอนมันคือการให้ให้สิ่งที่เรียกว่า solution นะฮะโค้ชเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ให้ solution โค้ชเป็นกระบวนการทำให้คนที่มารับการโค้ช เกิดการเข้าใจตกผลึกและค้นพบ solution ด้วยตัวเองนะครับอันนี้อันนี้คือแบบหัวใจของมันเลยเนาะนะครับอืม เพราะก็ให้ให้คิดภาพอย่างนี้กันเวลาเราพูดถึงโค้ชพวกโค้ชกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นคน เรียกว่าทำให้ตัวนักกีฬาเองเนี่ยค้นพบศักยภาพของตัวเองแล้วก็ทำออกมาได้ดีที่สุดใช่ไหมอืมอันนี้ก็เป็นเป็นหัวใจของมันนะ แล้วทีนี้ก็มีคนถามว่าโอเคเข้าใจหลักการแล้วแล้วทำไมอยู่ๆเรื่องนี้มันถึงมาเป็นเรื่องที่ เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลนะครับการบริหารถึงมาสนใจกันมากหลายองค์กรถึงขั้นส่งคนไปเรียนกันจริงจังมีการทำหลักสูตรโค้ชกันในองค์กรเลยก็ต้องอธิบายแบบนี้ฮะจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นมาจากการเปลี่ยนแปลงของเราเรียกว่าก็คือตัว สภาพของพนักงานแล้วกันเนาะคือเราต้องยอมรับก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงของวิถีการทำงานเนี่ยมันมันเกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับมันเป็นช่วงที่วิธีการทำงานแบบเดิมน่ะมันไม่ได้ผลนะแต่ที่พูดง่ายๆก็คือเราเราเราพูดถึงเรื่องของเทรนด์การทำงานที่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับเช่นอะไรบ้างเราจะพบว่า generation ใหม่ๆเข้ามาในองค์กรเยอะขึ้นอย่างเช่น Gen Z ใช่ไหมฮะ Gen Z ปัจจุบันก็กลายเป็นกลุ่มคนที่มีมีสิทธิ์มีเสียงนะครับมีปากมีเสียงอยู่ในองค์กรและไม่ใช่กลุ่มเล็กๆแล้วนะฮะตอนนี้กลายเป็นกลุ่มที่หลายเป็นบอกว่าเป็นประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็ไม่ช้าจะขึ้นไปประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยขององค์กรนั่นเอง ซึ่งไม่ไม่เหมือนกับคนที่เป็น Gen X และ Gen Y ซึ่งโตมาในอีกแบบหนึ่ง นะครับเราต้องเห็นภาพว่าองค์กรสมัยก่อนเนี่ยวิธีการปกครองวิธีการทำให้องค์กรเนี่ยมันกลายเป็นกลุ่มก้อนกลายเป็น โครงสร้างอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยนะครับมันก็คือก็พูดง่ายๆ law มันก็คือ orders นะ law and orders ก็คือการมีการตั้งกฎระเบียบนะมีการตั้งกฎระเบียบปฏิบัติตามกฎระเบียบปฏิบัติตาม เค พี ไอ นะครับมีมาตรการต่างๆไปแล้วคนก็เข้ามาก็คือตามกฎอันนี้ก็คือหลักการเช่นเดียวกันคือการพัฒนาคนในสมัยก่อนเนี่ยก็คือเน้นการสอนใช่ไหมฮะไปทำ training แล้วก็ว่าไปนะครับ แต่พอเราพูดถึงคนที่เป็น Gen Z เนี่ย วิธีการคิดของเขาเนี่ยมันมันไม่เหมือนเดิมนะครับเราเราจะอ่าน research หลายๆที่บอกว่า Gen Z มีความเป็นตัวของตัวเองสูงขึ้นนะครับเช่นเดียวกับวิธีการที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยมันเปลี่ยนไป ถ้าเห็นภาพง่ายๆก็คือว่าหลายๆคนจะคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่า child centric นะ child centric ซึ่งเป็นระบบการศึกษาแบบใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยนะครับเราเราต้องใช้วิธีการให้เด็กเป็นคนค้นพบด้วยตัวเองเราโฟกัสที่เด็กนะไม่เหมือนกับสมัยก่อนเราต้องแบบถ้าเกิดใครจำได้สมัยก่อนเราเรียนถ้าเกิดใครอายุประมาณสักสี่สิบเนี่ย เรียนเนี่ยโดนครูตีเปี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหมคือครูสั่งสอนเนี่ยสั่งสอนเนี่ยชื่อคำแบบคำมันฉันแหละสั่งสอนนะครับแต่ถ้าเป็นครูยุคใหม่ๆเนี่ยระบบการศึกษามันจะเปลี่ยนไปนะมันเป็นเรื่องของไม่ใช่สั่งสอนและมันจะเป็นการบังคับมันคือเรื่องของการที่เขาคิดด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น วิธี ตลอดวิธีและวิถี <laughs> ใช่เรียนสองนี้นะวิธีและวิถีที่คนจะรับรู้นะครับแล้วก็เข้าใจนะฮะ การและเข้าใจข้อเข้าใจความรู้ใหม่ๆรวมถึงวิธีการที่จะพัฒนาคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับแต่ก่อนแหละนะครับ มันก็เลยเป็นการบอกไกลๆว่าไอ้วิธีแบบก่อนไม่ work นะนะครับพูดไม่พูดสิดิ มัน work ในแบบบริบทสมัยก่อนผมขออนุญาตแก้คำพูดนิดนึงนะครับวิธีสมัยก่อน work ในบริบทสมัยก่อนแต่มันกำลังจะไม่ work ในปัจจุบันใช่ไหมฮะคนมันเปลี่ยนไปนั่นเองเราก็บอกว่าเออเฮ้ยคนมันเปลี่ยนมันก็คือพอ Gen Z เป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องอ่าปรับตัวหน่อยนะครับเช่นเดียวแม้กระทั่งว่า Gen Z ก็ตามนะคนที่เป็น Millennial นะครับคนที่เป็นกลุ่มเราเรียกง่ายๆว่ากลุ่มคนที่เป็น ผมผมชอบเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าคนที่เป็น Gen Y ไปไปปลายอะเนาะ นะฮะคือคือพอเราเราเริ่มคุ้นเคยกับการทำงานการทำงานในอีกรูปแบบหนึ่งดิจิตอลอะไรพวกเนี้ยเราต้องการอะไรก็ตามที่มันเป็น เราต้องการสิ่งที่มันเป็น feedback มากขึ้นนะครับเราต้องการทำงานในลักษณะที่แบบมีมีคนให้ ให้ให้ความเรียกว่าอะไรช่วยเหลือเราอะใช่ไหมฮะเราเราอยากได้การโค้ชนะนี่คือคำพูดที่เขาพูดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอสิ่งที่เรากำลังพูดตรงนี้เนี่ยแหละครับมันเลยทำให้การโค้ชกลายเป็นสิ่งที่ต้องการในองค์กร เป็นสิ่งที่ต้องการในองค์กรเพราะถ้าเราใช้ไปสั่งสอนไปจี้บังคับ นะฮะก็มีหลายๆองค์กรก็รู้แหละนะครับ Gen Z ก็แบบไม่เอานะฮะ Gen Y หลายคนก็บอกไม่เอาฉันไม่อยากได้แบบนี้เลิกไม่ทำ นะครับ ก็ก็ต้องบอกก็ต้องเข้าใจในมุมนึงนะว่า คือบางคนอาจจะแปลว่าบางบางคนอาจจะแปลว่าเปราะบางมากขึ้นก็ก็จะมองแบบนั้นก็ได้บางคนจะแปลว่าเพราะว่าวันนี้เขาเขามีทางเลือกเยอะขึ้นเขาไม่จำเป็นจะต้องการไอการอดทนในองค์กรแบบสมัยก่อนก็จะมองแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมฮะคือมันมีหลายเหตุผลนะปัจจัยนะเวลาคุยเรื่องนี้อธิบายกันได้เยอะมาก แต่แต่เอาง่ายๆคือว่า พอเราใช้วิธีแบบเดิมนะครับมันไม่ได้ผล มันไม่ได้ผลทั้งในมุมมองว่า คนยุคใหม่นะครับคนที่เป็นเจเนอเรชันใหม่ๆใช้โดนวิธีเก่าเขาจะรู้สึกไม่ดีรู้สึก disengage นะครับรู้สึกว่ามันเป็นการกดดันใช่ไหมนะครับเช่นเดียวกันคือเขาก็ request ก็คือต้องการบางอย่างมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอเรามองในลักษณะของการแบบกลไกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ย โค้ชคือคำตอบนะโค้ชคือคำตอบที่มันมานั่นเองนะครับเช่นเดียวกันก็คือ เราจะเห็นว่า โลกปัจจุบันเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากๆนะนี่นี่คือเราพูดถึงเทรนด์การทำงานนะเพราะเป็นการเพราะฉะนั้นพอพอเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากๆปุ๊บเนี่ยนะครับการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันเลยจำเป็นต้องทำอยู่ตลอดเวลานะครับและมันไม่ใช่แค่การการเข้าห้อง training ใช่ไหมมันคือเรื่องของการที่ ฝึกฝนคนในทุกๆวัน การฝึกฝนคนในทุกวันเนี่ยก็คิดได้ง่ายเมื่อเหมือนการกีฬาคือคุณต้องฝึกอยู่ทุกวันนะใช่ไหมฮะโค้ชก็ต้องเข้ามานะครับมาช่วยนะครับเพื่อทำให้พนักงาน เก่งขึ้นแกร่งขึ้นดีขึ้นในทุกๆวัน นะเนี่ยคือนี่คือที่มาว่าทำไมโค้ชถึงจำเป็นอะนะครับก็อันนี้คือเป็นเป็นหัวใจนะที่เขาอธิบายว่าเออทำไมวันนี้ต้องทำโค้ชนะครับ ขณะเดียวกันเองเนี่ยนอกจากเรื่องของเทรนด์นะเทรนด์เรื่องของการเปลี่ยนแปลงการทำงานและ อีกอันนึงที่ที่มันเป็นถูกพูดถึงเยอะคือเรื่อง mindset shift mindset shift ก็คืออะไรก็คือการที่วันนี้ มันมีแนวคิดที่อยากเปลี่ยนว่าคุณเป็น manager เนี่ย มันอาจจะไม่ดีมันอาจจะไม่ work เท่ากับการเป็นโค้ช นะ เพราะว่า ก็จริงๆมันก็เลยคล้ายๆของเดิมมาแหละนะมันก็คือเราเปลี่ยนจากการสั่งการควบคุมจัดการนี่คือสิ่งที่คนเป็น manager ถูกฝึกเลยครับ สั่งการควบคุมจัดการนะครับ do things right นี่คือสิ่งที่ manager เป็นนะครับ แล้วคนก็รู้สึกแบบว่าแล้วฉันจะทำอะไรได้ฉันต้องทำตามที่หัวหน้าสั่งนู่นนี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เขาบอกเปลี่ยนแบบเปลี่ยนวิธีใหม่ไหมเปลี่ยนวิธีใหม่เราเอาเราเปลี่ยนวิธีแบบว่าเฮ้ยงั้นตอนนี้เราเป็นโค้ชแทนเราไม่เป็น manager เป็นโค้ชนะเราเป็นการฝึกให้เขาคิดตั้งคำถามนะครับมีการเสริมพลังสร้างความรับผิดชอบอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะแล้วก็เปลี่ยนบทบาทนะครับของคนที่เป็นหัวหน้าทีมไป นั่นเอง ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องที่ถูกมองว่าได้ประโยชน์นะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยนะครับมีองค์กรหลายองค์กรไปทำนะแล้วก็พบว่าคืออะไรพนักงาน engagement เยอะขึ้นอ่ามาดีไหมครับเริ่มเกิด วัฒนธรรมใหม่ๆนะครับวัฒนธรรมของการเรียนรู้นะครับแล้วก็ลดอัตราการลาออกด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่หลายองค์กรตาลุกวาวแวบนะบอกว่าเฮ้ยนี่ทำโค้ชเนี่ยดี เป็นโค้ชเนี่ยดีนะครับเป็นไม่ไม่เอาไม่เอา manager แล้วเป็นโค้ชดีกว่านะครับมันจะสามารถให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปคิดกันจริงๆนะมันก็มันก็คงอธิบายได้แหละ ก็คิดง่ายๆแล้วกันนะว่า การโดนสั่งอ่ะกับการโดน โดนโค้ชเนี่ยผมว่าใครๆก็คงชอบโค้ชมากกว่า <laughs> ถูกว่าคือคุณโดนสั่งคุณโดนกดดันอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นใครก็คงไม่ happy อะไรใช่ไหมฮะรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมฉันต้องโดนแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับอืมแต่ถ้าเกิดเป็นโค้ชเนี่ยคนเป็นหัวหน้าเนี่ยก็จะได้แบบว่าเออเฮ้ยคนคนที่เป็นลูกน้องรู้สึกว่าถูกได้รับการโค้ชใช่ไหมเออรู้สึกดีรู้สึกว่าเออเฮ้ยหัวหน้าเนี่ยพยายามที่จะกระตุ้นเราพัฒนาเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าอู้นะครับงั้นเราต้องไปพัฒนาการเป็นโค้ชกันนะฮะซึ่งก็เป็นที่มาว่าเอ้ย พัฒนาทักษะการโค้ชนะทักษะทักษะทักษะการโค้ชที่คนเป็นหัวหน้าต้องมีเช่นอะไร active listening power question นะครับ constructive feedback นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาจะทำกันแล้วก็เนี่ยฝึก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 นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นหัวใจนะเล่าสู่กันฟังไว้ว่าทำไมเราถึงต้องทำโค้ชกันในองค์กรเนาะนะฮะฟังถึงตรงนี้ปุ๊บไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังมีใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับไอ้หลักการนี้บ้างนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าองค์กรไหนเจออยู่อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเนี่ยอย่าง มีผู้มีผู้ฟังนะนะครับผมไม่รู้ว่าชื่อจริงคุณอะไรสโตเบรนละมูลเนี่ยนะฮะละมุนเนี่ยนะครับอ่า มีคนยังไงนะครับบริษัทผมนะครับตอน marketing ออนไลน์เข้ามาแรกๆนะครับจ้างคนมาสอน Data Analysis ทุกวันศุกร์ เออแต่นั่นคือสอนใช่ไหมฮะผมเข้าใจว่านั่นคือนั่นคือการสอนเนอะนะครับแต่มันไม่ใช่การโค้ชใช่ไหมคือผมต้องแยกก่อนนะสอนกับโค้ชไม่เหมือนกัน ผมเองเนี่ยผมบอกเลยผมผมผมต้องรับบทบาทหลายบทบาทมากเพราะว่าผมเองเนี่ยในบางบทบาทผมก็เป็นเทรนเนอร์ คือผมสอนใช่ไหมฮะในบางบทบาทผมก็ต้องเป็นโค้ชนะคือผมอย่างวันเนี้ยอย่างวันนี้ผมไปไปโค้ชนะครับเรื่องอ่า strength นะครับกับคนที่ทำ strength finder นะผมก็เป็นไปเป็นโค้ชใช่ไหมซึ่งโค้ชเนี่ยมันก็ไม่ใช่การบอก solution นะครับโค้ชคือการถาม ถามให้เขาได้คิดได้เขาได้เข้าใจนะครับเราก็อ่าเป็นการให้ ให้ให้เขาได้สำรวจตัวเองใช่ไหมครับแต่บางในมุมบางบางครั้งผมก็เป็น consult ใช่ไหม consult เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีบริษัทมา consult ผมก็มาปรึกษาผมก็ชวนเขาคิดนะชวนเขาคิดว่าเออเฮ้ยแล้วปัญหามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ชี้ปัญหาเขาเห็นแล้วเขาไปกลับไปหา solution ต่อว่าไปนะครับอืม เพราะฉะนั้นมันมีหลายบทบาทนะ เราต้องแยกก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ต้องเคลียร์กันนะว่าคนบางคนสอนเป็นแต่โค้ชไม่เป็นนะ คนบางคนสอนเป็นแต่โค้ชไม่เป็น ซึ่งเป็นคนถามว่าผิดไหมผมบอกอันนี้ผมบอกก่อนว่ามันมันไม่ได้ผิดนะครับ คือคือผมก็เชื่อว่าโค้ชเป็นเรื่องที่ดี ผมว่าผมก็เป็นโค้ชอยู่นะ <laughs> แต่ผมก็บอกว่ามันก็เหมาะกับสไตล์ของคนบางคนมันเหมาะสไตล์ของคนคนบางคนจะเป็นโค้ชที่ดีเลยผมกล้าพูดเลยคนบางคนจะเป็นโค้ชที่ดีมากๆนะครับแต่อาจจะเป็นเทรนเนอร์ที่ไม่ได้เรื่องเลยก็ได้ <laughs> คือเป็นโค้ชที่ดีแต่อาจจะเป็นเทรนเนอร์ไม่ได้เรื่องเลยก็ได้นะครับและคนบางคนก็เป็นเทรนเนอร์ที่ดีแต่เป็นโค้ชที่ไม่ได้เรื่องเลยก็ได้เหมือนกันนะครับคือมันมีมันจะมี character ของตัวเองนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยผมก็เลย ผมก็เลยมีมีความคิดที่เหมือนแบบเป็นตัดภาพไปนิดหนึ่ง คือแม้ว่าเขาจะพูดว่าทุกวันนี้เนี่ย manager ต้องโค้ชเป็นเนี่ยผมผมอยากจะแก้คำพูดนิดหนึ่งว่า manager ควรจะโค้ชเป็น แต่ผมไม่ได้บอกว่าต้อง เพราะถ้าเกิดว่าต้องเนี่ยมันคือแบบว่าคือคือคุณทำไม่ทำไม่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในใน ในการบริหารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็อยู่กันมาเป็นหลายร้อยปีเนี่ยนะหลายร้อยปีเนี่ยบางอันเราก็ไม่ได้ใช้ใช้โค้ชอะไร แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคือมันอาจจะมีโค้ชบ้างแหละนะครับแต่ว่าไม่ใช่โค้ชแบบเป็นโค้ชโค้ชแบบว่าเป็นใช้หลักทฤษฎีอะไรอย่างนั้นนะแต่เราก็อยู่กันได้แล้วเราก็บางคนก็มีเป็นเป็นทีมที่ดีด้วยผมว่ามันมีส่วนผสมของหลายๆอย่างที่เข้ามาประกอบกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าใจนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฝึกฝนเรื่องนี้จริงๆนะครับทุกวันนี้มันก็มีสถาบันเริ่มมีการสอนเรื่องนี้อยู่เยอะมากนะครับสถาบันโค้ชไทยนะครับโค้ชไทยโค้ชอะคาเดมี่ไม่มีมีหลายองค์กรมากที่เขาก็เปิดสอนเรื่องนี้อยู่แล้วก็ทุกวันนี้ก็มีโค้ชที่เป็นแบบ master trainer นะไปไปสอนตามองค์กรต่างๆก็ลองศึกษากันได้นะครับแต่ว่า เนี่ยวันนี้เอามาสู่กันฟังไว้เพื่อบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมวันนี้เราต้องมาโค้ชกันนะครับเรามาโค้ชกันซึ่งก็อ่ะนั่นแหละนะครับก็อย่างที่เราเล่ากันไปก็คือคนมันเปลี่ยนวิธีการมันเปลี่ยนใช่ไหมคนก็วันนี้นะครับหลายคนก็ความอดทนต่ำบางคนก็รู้สึกว่าวิธีการแบบเดิมมัน มันแห้งมันดูไม่ ไม่ได้รู้สึกดีอะไรเลยนะครับอยากได้วิธีแบบใหม่อย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่มาฝากกันไว้ใน episode นี้นะครับไม่แน่ใจว่าใครฟังอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่า episode นี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมามาที่หลังนะครับก็ฝากแชร์หน่อยละกันเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเราจะจบกันแค่นี้ถ้าหากพูดอะไรผิดไปขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าจะพยายามหาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังในทุกๆวันนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ